นัวเนีย
เอามาดูวิธีการใช้ดีกว่าคุณผู้ชมครับ
วิธีการใช้
ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าสามารถปิดผมขาวได้ภายในหนึ่งนาทีหลังจากชโลมเสร็จหมดแล้ว
นี่เราเตรียม เราเตรียมไว้แล้วนะคุณผู้ชมขานี่เป็นช่อเส้นผมนะเป็นช่อผมหงอกนะคุณผู้ชมขาเป็นผมหงอกจริงๆและเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการใช้
นี่ ครับ
CRUSET เนี่ยใช้อย่างไรในเซตนี้จะมีแปรงนะคะเป็นหวีแปรงมาให้หนึ่งชิ้นแบบนี้แล้วคุณก็เทนะคะในส่วนของหลอดนะคะที่เป็นสีผมคือจะเทหลอดไหนก่อนก็ได้นะคะคือจะหยอดหลอดไหนก็ได้หยอดลงไปนะคะพร้อมกันแบบนี้นะนี่ทั้งสองหลอดเลยคุณผู้ชมขานี่นะคะเมื่อกี้หยอดหลอดแรกไปสีแดงแล้วก็ตามด้วยหลอดสีน้ำเงินนะคะคือคุณจะแบบบีบหลอดไหนก่อนก็ได้คุณขาแค่นี้ไม่ต้องกวนไม่ต้องผสมใดๆแล้วคุณหวีคุณชโลมลงไปบนเส้นผมของคุณที่มันจะงอกมากงอกน้อยก็แล้วแต่หวีลงไปแบบนี้เลยทั่วทั้งศีรษะชโลมทิ้งไว้นะคะหลังจากชโลมทิ้งไว้เนี่ยทิ้งไว้แค่ประมาณหนึ่งนาทีถ้ามีเวลามากกว่านั้นจะทิ้งไว้สักสามนาทีก็แล้วแต่แต่บอกเลย้ว่าหนึ่งนาทีก็เห็นผลแล้ว
ครับ ครับ ใช่ ได มาดูของฝั่งทั่วไปกันบ้างดีกว่าแน่นอนครับซึ่งอุปกรณ์ต่างๆในการที่จะย้อมผมแต่ละทีมีอะไรครับมีมีถ้วย
นี่ ค่ะ โอ้โห ยุ่งยากมาก
มีถ้วยผสม
นี่ต้องไปซื้อโอ้โห
มีหวี มีหวีแปรงนะมีถุงมือ
เออนะ และแน่นอนชมขามันต้องมีการผสมนะคะบีบนะคะมีทั้งตัวทำสีตัว
อ่า ใช่
developer แน่นอนตัวเปิดเกล็ดผมอะไรคือคุณต้องบีบนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยโอ้โหผสมแบบคือผสมเยอะเกินบางทีใช้ไม่หมดก็มีหรือบางทีแบบคือมันไม่รู้จังหวะมือของตัวเองอ่ะคุณผู้ชมนี่เสร็จปุ๊บเป็นยังไงถ้าเป็น
มันเยอะอ่ะ ถูกต้อง ใช่
CRUSET นะเอาลงผมได้แล้วแต่
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นต้องผสมก่อนอย่างที่บอกนะครับผู้ชมครับว่าขั้นตอนของการย้อมผมบางคนบอกว่าไม่อยากจะย้อมเลยเพราะใช้เวลานาน
อ๋อ ค่ะ อืม อืมยุ่งยากอ่ะ
หลังจากหลังจากผสมเสร็จเอาไปย้อมผมเสร็จต้องทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมง
อ๋อ โอ้โห
หรือบางรุ่นบางยี่ห้อถูกหน่อยก็เป็นชั่วโมงกว่าสีจะติด
ค่ะ อืม โอ้โห
แต่ไม่ใช่ว่าสีติดหรือไม่ติดนะต้องมาลุ้นอีก
วุ่นวาย และที่สำคัญมันเหม็นด้วยคุณคะเนี่ยทรมานมากตอนนี้เราแบบอยากจะปิดจมูกมากแล้วดูตอนนี้นะเราใช้ทั่วไปแต่
แต่ดู
CRUSET เนี่ยสีผมเริ่มเปลี่ยนแล้วคุณคะ
มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
เริ่มเปลี่ยนสีแล้วคุณผู้ชมคุณคุณคุณผู้ชม
ใช่ เน่คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับว่านี่คือในส่วนของ
อ๋อ นี่
CRUSET ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้ว
ค่ะ ถูกต้อง
ช่างผมคนใช้ย้อมผม
เฮ้ย โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นคุณขาแล้วเสร็จปุ๊บนะคุณเอาไปล้างเลยคุณผู้ชมคะหลังจากที่ชโลมทิ้งไว้แล้วแบบไร้แบบนี้นะคุณล้างเส้นผมเลยคุณผู้ชมคะในเซตนี้นะเรามีตัวแบบว่าหมักผมให้ด้วยนะในเซต
เนี่ย ใช่ อ่าเป็นทรีทเมนต์
อ๋อคุณก็สามารถหมักลงไปได้ทั้งหลอดแล้วดูสีดำเลยอะ
อ่า เดี๋ยว กำลังจะบอกว่าถ้าหมักเออหมักแค่ทิ้งไว้หนึ่งนาที
เฮ้ย อืม
บางรุ่นเนี่ยล้างออกสีติดออกไปเลยนะจะเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะ
เออนี่ดูแล้วดูคุณผู้ชมคะทั่วไปนะคือมันไม่ทั่วทั้งเส้นผมนี่เราแหวกให้ดูนิดนึงนะว่าคือแบบสีมันจะไม่สม่ำเสมอแต่โอ้โหคุณผู้ชมมันแตกต่างจาก
นี่ทั่วไป นี่เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหม
CRUSET ของเรามากเพราะฉะนั้นวันนี้ปิดผมขาวได้แนบเนียนสนิทภายในหนึ่งนาทีด้วย CRUSET ค่ะ